กัน นะคะมันจะไม่ได้ประกบกันทีเดียวเนาะมันก็จะเปิดออกเหมือนเปิดหนังสือแบบนี้เลย นะคะ เอามือจับข้อเท้าดึงเข้ามาให้ใกล้สะโพกมากที่สุดเท่าที่เราไหวเนาะ จับข้อเท้าไว้ ดึงเข้ามาหาตัวยืดหลังยืดอกขึ้น นี้เราขยับ ตรงนี้ท่านี้เรียกว่าท่าผีเสื้อนะคะขยับปีกผีเสื้อ เป็นการขยับข้อต่อสะโพกแล้วก็ให้กระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณอุ้งเชิงกรานแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ ตีตีตีไป หายใจเข้าออกตลอดเวลาด้วยนะ
Yang telah berlalu, biarkan berlalu.
โอเคค่ะพอเราตีได้สักพักหนึ่งนะก็มีเลือดไหลมาเลี้ยงเยอะขึ้นแล้ว กล้ามเนื้อก็พร้อมที่จะให้เรายืดนะคะ หายใจเข้าค่ะยืดอกยืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวไปด้านหน้าจากข้อต่อสะโพกนะตรงนี้เป็นข้อต่อสะโพกเราพับตัวลงมาจากข้อต่อไม่ใช้วิธีก้มหลังลงแบบนี้ก้มหลังลงข้อต่อไม่ได้มีการ นะไม่มีการพับที่ข้อต่อเลยมีการก้มหลังแทนไม่เอายืดหลังไว้ แล้วก็พับตัวลงมาจากข้อต่อ ลงมาได้แค่ไหนแค่นั้น สมมติตึงสุดแค่นี้เราก็ค้างไว้ตรงนี้นะคะใครมีหมอนหรือมีบล็อกนะคะเราก็อาจจะเอามาลองแบบนี้ได้
Biar ku tutup luka meski aku tersakiti,
ขยับท้องนิดนึงหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะใครไปได้ก็ค่อยๆยืดไป ใครที่ศอกวางหน้าขาได้เอาศอกช่วยดันเปิดออกไปผ่อนคลายหัวไหล่หัวไหล่กดลงหางหูไหล่ไม่เกร็งขึ้นมาใกล้หูแบบนี้นะ กดไหล่ลงหางหูไว้ พอใครยืดได้เยอะขึ้นแล้วก็เอาหน้าผากลงพื้นเลยใครได้เอาแขนลงมาที่พื้นก็ได้นะคะ
Biarlah semua berlalu, pergi dan takkan kembali. Kini aku relakan. Oh, biar ku tutup luka
ค่อยๆเงยหน้าขึ้นนะ ยกตัวขึ้นมาช้าๆพร้อมกับสูดลมหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะเอามือช่วยรวบเข่าเก็บเข้ามา ชันเข่าไว้ ส่งแขนไปด้านหน้า นะคะเราจะค่อยๆ